เสาร์แรกของปีนะครับก็เพิ่งจะผ่านปีใหม่มาไม่ครบสัปดาห์นะเพราะฉะนั้นเราเก็บภาพบรรยากาศการเฉลิมฉลองปีใหม่มาให้ได้ดูกันหน่อยในงานเขาดาวนะถ้าฝั่งยุโรปเนี่ยจริงๆไฮไลท์มีหลายที่นะครับแต่ว่าที่ลอนดอนไอตรงนี้นี่ก็จัดใหญ่นะนี่ปารีสนี่ก็ใหญ่เหมือนกันนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
โอ้มีหลายที่เลยนี่ไทเปตึก101เนาะไทเป101กรุงเทพ โอ้โหมะนิลาฟิลิปปินส์ มาส่งเข้าประกวดกันมาเลยครับ นี
น่ี่โอ๊คแลนด์
ดูไบ
อื้อฮือตระการตามาก
โตเกียว ส่วนประเทศไทยนะไฮไลท์นี่ต้องอยู่ที่น้องลิซ่าด้วยเหมือนกันนะ
อืม
ที่ไอคอนสยามนะฮะน้องลิซ่ามีอวยพรปีใหม่ให้กับคนไทยด้วยนะครับย้อนกลับไปฟังกันอีกครั้งหนึ่งครับ
คนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง เจอแต่สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตแล้วก็มีความสุขนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณพี่ๆ Blink ลิลลี่ทุกๆคนนะคะ ที่คอยเป็นกำลังใจให้ลิซ่า แล้วก็ส่วนชาวไอคอนสยามต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่มาร่วมเคาน์ดาวน์เข้าสู่ปีใหม่ไปด้วยกันนะคะ ก็ Happy New Year ค่ะ
เรียกว่าฉ่ำจริงๆนะฮะสำหรับงานเขาดาวปีใหม่ที่ประเทศไทยเพราะถ้าเอาเฉพาะกรุงเทพนะเอาจุดที่เป็น
ค่ะ
iconic เนี่ย คือเราก็ไม่รู้ว่าที่ไหนนะ ไอคอนสยามก็ใหญ่ระดับโลก
ค่ะ
ใช่ไหมฮะเซ็นทรัลเวิลด์ที่ขาใหญ่ขาประจำ อันนั้นเขาก็โอเคถูกไหมถึงแม้ว่าหลังๆที่เหมือนโฟกัสเนี่ยแสงมันจะไฮไลท์ไปอยู่ที่ไอคอนสยามเพราะว่าทำเลเขาได้
เขาก็ เพราะเหมือนหลังๆใช่แล้วเขาก็จัดใหญ่ทุกปีขึ้นเรื่อยๆด้วยนะ
เนี่ย ก็ขนาด CNN ยังมารายงานสดเลย
เอาบรรยากาศเขาได้เขาติดน้ำด้วยไง
ถูกไหม ถูกนะฮะแล้วก็ที่ใหม่เนาะ
เออ ใช่
วันแบงคอก
ใช่
อันนั้นก็จัดใหญ่เหมือนกัน
ค่ะ
ก็เดี๋ยวรอดูปีต่อๆไปคือผมว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย คนไทยก็โอเคแล้วเพราะว่าเราได้กระจายตัวกันไปชอบที่ไหนชอบศิลปินท่านไหนก็ไปที่นั่น
ค่ะ ใช่ค่ะ